7 ผลไม้มงคลไหว้ตรุษจีน ข้อ 1 ส้ม ส้มเป็นผลไม้ที่มีสีคล้ายสีทอง สื่อถึงความมั่งมีสีสุข โชคดี โชคลาภ ข้อ 2 กล้วยหอม กล้วยหอมสื่อถึงความเจริญงอกงาม กวักโชคลาภ มีลูกหลานเต็มบ้านไว้สืบสกุล ข้อ 3 แอปเปิลแดง แอปเปิลแดงมีความหมายถึงสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ ปัดเป่าโรคภัยต่างๆ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ข้อ 4 แก้วมังกร แก้วมังกรให้ความหมายถึงโชคลาภ การเงิน ความอุดมสมบูรณ์ ข้อ 5 องุ่นแดง องุ่นแดงหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งปี ข้อ 6 สาลี่ สาลี่ให้ความหมายถึงความโชคดี ความมั่นคง โชคลาภเงินทอง ข้อ 7 ทับทิม ทับทิมหมายถึงการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป ทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จ เงินทองไหลมาเทมา โชคดีเฮงเฮง นั่นก็คือ 7 ผลไม้มงคลที่นิยมนำมาไหว้ในเทศกาลตรุษจีน พร้อมความหมายดีๆ นำมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ